ต้มจืดกันแล้วอันนี้ก็มันค้างเนาะก็เลยเอาใส่กันเก็บใส่พร้อมกันนะ
อันเห็ดรอบสองเครื่องในก็หลายอยู่ อืม
เราใส่ใส่แล้วก็ หลายปวด ข้าวกันก็ เนื้อ เนื้อผักสด กรอบๆ ยังจะมากกว่าห่อไปในผักกาดขาว
แค่ไว้เงาะเห็นปลูกแบบเดียวผักมันขึ้นมาให้ครับ แต่ผักมันเนี่ยปลูกมันเหนียวไปขายมันเสียมาก่อน
ไปไกลไกลก็ ก็สลัดเลย สลัดไม่กล้าแล้วปลูกเกิดแล้ว ใส่ปุ๋ยใส่ฝุ่นหวะ สลัดมันเขากินก็ก๋วยเตี๋ยวมันก็ห่อกับยำเนาะ ยำเกิด แต่ซื้อกินมาให้เกิดจ้ะ สลัดเกิดแล้ว ซื้อกินก็เกิดแล้วบ่ตั้งแต่บ้านเราก่อนก็บ่เกิดมันถือไม้เก่าเลย
เออในบ้านขายบาท5 บาทบอกซื้อกิน
มัดละ5 บาท ปลูกก็ไปเก็บกินไปเสร็จละเมื่อใดบ่มีผักอะ ซื้อเพิ่นก็ ต้นละ10 บาท20 บาท
แต่ผักหอมมันนะแพง มันจังเถิบ
หอมก็เลยเก็บกินมื้อหอยมาปลูกก้อนหน่อย เดี๋ยวแต่สามกันช่วยกันเน่า ก็หมูปลูกไม่บ้านก็เสีย ต้นน้อยเนาะ มันต้นใหญ่ๆเฮาบ่ได้ลกต้น วิอัตการมันก็พอ เก็บกันนี่คือกัน
ไม่ได้ลกนี่คือมันสิปลงไม่เลยกล้าม
ก็ขึ้นเรื่อยๆ ก็ขึ้นค่อยใหญ่ไปเรื่อยๆ แต่ว่าแก่จะว่าลงหัวไปแล้ว ลงหัวเอาพันธุ์ได้ไปแล้ว คันลกมันก็เบิดปะ ลกกินมันก็เบิด มันก็บ่ทันกินจ้ะ เอาค่อยสิกิน เอาไปลงเช้าๆ ก็ตื่นขึ้น ก็เย็น ก็สวยกันนะ ก็ลุกสวยแล้วจัง 6-7 โมงก็ดี มันข้าวสุกแล้ว ใส่ข้าวแล้วก็เข้าไปในบ้าน ไปเอาข้าวไปลงสี นี่สั่งมาให้ถุงเดียว
เอาก็สิคิดคำเว้าว่ามันสิบ่พอ เอาไปเมื่อคืนนี่
ก็ให้ลูก ก็อยู่กับขาเห็นเขาว่าขาเซล มันไม่ได้โทษหา ไม่ได้โทษดอก แลนไปยังอาบานแล้ว อาสมุนอาเพ่งอาลำไส้เรากินของน้ำกัน
เมื่อมาลำมันเนี่ย สาวน้อยกับเมากินเหล้าเก่งอย่างมาเมา
มันกินเหล้าเก่ง
เหล้ากินเบียร์
กินเหล้าเก่งไปว่าอยาก
มาลำมันกิน ครับ มาลำที่บ้านเขาหลังเมา
มันจืดสิเรื่องอะไร
เป็นยังไงครับ
สวยก็ตื่น 3 โมง 4 โมงกว่า ไม่หมด ไม่หมด ตื่นเช้านี่เป็นแม่ๆ สั้นๆ เจ้าบ้านบ่ใหญ่ กินข้าวแล้วสิไปเอายามากิน ไม่ได้บอกกันตั้งหลาย
หมูสับเผ็ดเบิดเล่นบ่ เหลือเครื่อง
หมูสับไปเบิดมันเหลืออยู่ก่อนท้องปั่น
ให้สามเทื่อแล้วมั้ง แต่แรกเขาก็ลาบเทื่อสองกะเพรา สามลาบแบบ
มันรู้สึก มันก็กินหลายเติบเลย
หลาย มันก็แช่แข็ง
ซื้อเขาสองจานนี่จำก็ได้สองถุงเลย 30 บาท
โอ้โหคืออยากกินเม็ด เนี่ยเขาก็เอากำไรเนาะ เพิ่งเฮ็ดบ่แซ่บ
แซ่บหลายเขาก็บ่มีกำไร เครื่องหลาย เครื่องในเขาก็บ่ใส่หลาย
มันเครื่องใน เน้น
ๆ หลายแพง แพงเนาะ
เราเนื้ออีหยังดีเขาขาย 120 เหมือนเจ้าจังไม่ขายแพงเจ้า
ข้างในกระดูก ขายแต่กลางก็ขายกระดูกซื่อๆ แม่ก็ว่าไปตักกระดูกซื่อๆ ขายแพง ว่าก็คนนึงบอกว่าลูก
ครับ โทรศัพท์บอกว่า
แม่มัน
ยายดวง
7 นาที